สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำแกงอ่อมปลากันค่ะ แกงอ่อมปลาสูตรตามใจเราเอง ตามมาเลยค่ะ
พริกแกงค่ะ ประกอบไปด้วย หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า พริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ โขลกแบบหยาบนะคะ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียด ใส่พริกแกงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวตักเอาน้ำแกงในหม้อ เอาน้ำในหม้อมาใส่ครก เทน้ำล้างครกลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ปลาร้าเข้าไปเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราถึงจะใส่ปลา ต้องให้น้ำปลาร้ามีกลิ่นหอม แล้วก็เครื่องแกงหอมก่อน มิเช่นนั้นปลาจะคาวค่ะ ต้องให้เครื่องเหล่านี้กลบกลิ่นปลาก่อน ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำแกงหอมมากเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ปลานิลนะคะ ใส่ไปเลยปลานิลตัวโต <laughs> ไซส์ขนาดโต เน้นโปรตีนค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ ให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยเติมผัก เติมมะขามเปียกลงไปนิดนึงค่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็ออกรสเปรี้ยวเอง ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ชิมรสอีกครั้งค่ะ รอให้มะขามออกรสเปรี้ยวก่อน ใส่ผักเข้าไปได้เลย ตอนนี้คือต้นหอมกับผักกาดนะคะ ผักกาดขาว ชักจะล้นหม้อ <laughs> เดี๋ยวผักก็ยุบค่ะ ทานผัก เดี๋ยวยังจะต้องมีผักชีลาวอีกนะคะ ผักอย่าให้สุกมาก เดี๋ยวจะไม่หวาน ประมาณนี้ได้แล้ว เดี๋ยวชิมรสอีกทีหนึ่ง โอเค อร่อยแล้ว เลือกได้ตามใจเลยนะคะ ต้องการเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็ม หรือจะใส่ผงชูรส หรือจะใส่ผงอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ แต่บ้านนี้ไม่ใส่ผงปรุงรสทุกชนิดค่ะ เรียบร้อย ตามด้วยผักชีลาว และใบแมงลักหอมๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมปลาหอมมาก วิดน้ำกันสนั่นเลย ซดน้ำร้อนๆ อากาศเย็นๆ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ